อเสียงกรี๊ดดังๆกับเจ็ดอรหันต์แห่งควิกแสบครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆกับเจ็ดอรหันต์แห่งควิกแสบด้วยครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าพรีเซนเตอร์คนใหม่นะครับของปีนี้ของบะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปควิกแสบแสบเข้าเส้นนั่นเองนะครับทั้งเจ็ดรสชาตินะครับผมแหมแสบทุกรสชาติเลยทีเดียวนะครับอย่างที่ได้เห็นแล้วเนี่ยโอ้โหแค่มองหน้าพรีเซนเตอร์นี่ก็แสบแสบจี๊ดเลยนะครับผมนะฮะแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาโปรไฟล์นี่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพจริงนะครับบอกได้เลยว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีของ คนรุ่นใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะคนที่ติดตามผลงานนะครับของเหล่าศิลปินของเราด้วยนะครับตอนนี้เรามาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกันดีกว่านะครับพร้อมกับบอกรสชาติของแต่ละคนว่าใครเป็นพรีเซนเตอร์ของรสชาติไหนกันบ้างนะครับสำหรับควิกแสบของเรานะฮะอรหันต์แรกของเรานะครับเริ่มต้นจากทางด้านซ้ายมือของผมก่อนเลยดีกว่านี่นะฮะมาแบบคู่เลยนะครับผมนะฮะแนะนำตัวได้เลยครับ
ครับผมผมเอิงครับ
ผมเอยนะครับสองคนจากวง Summer Stop ครับผม
อืม
อรหันต์ควิกแสบรสต้มยำพริกเผาฮะเผ็ดแสบ
ขยี้ใจนะฮะ
นี่ สุดยอดรสชาติแรกของเรานะครับผมนะฮะเป็นสีชมพูนั่นเองนะครับผมนะฮะสำหรับรสชาติแรกของเรานะครับ รสต้มยำพริกเผานะฮะขยี้ฝันสู่ความสำเร็จนะครับผมนะฮะอีกหนึ่งท่านครับขยับไปทางด้านข้างเลยนะครับผมนะฮะ อีกหนึ่งท่านครับ
สวัสดีครับผม honethanakorn นะครับ อรหันต์ควิกแสบรสหมูสับต้มยำจีเครื่องหอมยั่วใจ
ธนากรนะครับมาพร้อมกับควิกแสบรสหมูสับต้มยำนะครับนี่สโลแกนมีด้วยชีวิตถึงเครื่องโอกาสดีๆคว้าซะนะครับสำหรับคนนี้นะครับอีกหนึ่งท่านครับผม ท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะจีนกฤษฎิ์ค่ะ อรหันต์ควิกแสบรสต้มโคล้งแสบกระชากใจค่ะ
ว้าว ว้าวเฟี้ยวฟ้าวฟุ้งฟิงฟิบฟับฟิบฟับมากนะคนนี้นะครับควิกแสบนะครับนี่เลยรสต้มโคล้งนะครับสีน้ำเงินนั่นเองนะครับสโลแกนก็คือแค่รู้จักตัวเองชีวิตก็แสบกระแทกใจนะครับผมนะฮะคุณจีนกสิดิตนะครับ ท่านต่อไปครับ
ค่ะจอยส์ทีเคนะคะอรหันต์ควิกแสบรสหมูสับอร่อยเข้มโดนใจ
โดนใจชอบคำว่าโดนใจเมื่อกี้มากเลยนะครับผมสำหรับคุณจอยนะครับผมนะน่าจะโดนใจหนุ่มๆด้วยนะครับสำหรับคุณจอยส์นะครับผมนะคุณจอยส์ มาพร้อมกับควิกแสบรสหมูสับนะสโลแกนก็คือชีวิตที่ว่าเข้มก็หมูหมูแค่นี้ก็สุขละนะครับท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะฮายอภพรนะคะ อรหันต์ควิกแสบรสต้มยำกุ้ง จัดจ้านถึงใจ
ครับ สำหรับท่านนี้นะครับเป็น รุ่นน้องอายุน้อยสุดในกลุ่มนะครับผม
น้อยสุดค่ะ
เพิ่งเข้าวงการ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเพิ่งเข้าวงการค่ะ
ครับผม เพิ่งเข้ามากี่ปีครับเข้าวงการมากี่ปีครับตอนนี้
ยี่สิบห้าปีค่ะ
ยี่สิบห้าปีนะครับอ่ะพี่ไฮอาภาพรนั่นเองนะครับเป็นหนึ่งในอรหันต์ของเราควิกแสบรสต้มยำกุ้งนะครับสโลแกนก็คือชีวิตจัดจ้านเหมือนควิกเกิดมาทั้งทีต้องเอาดีให้ได้นะครับนี่สุดยอดเลยท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับผมสแตมนะครับ อรหันต์ควิกแสบรสกุ้งนึ่งมะนาวแสบจี๊ดได้ใจ
คุณสแตมของเรานั่นเองนะครับ ทำอะไรอ่ะผมไม่เห็นนะเมื่อกี้ ไม่ได้เห็นท่าของเขาด้วยแม่อยู่ตรงมุมตรงนี้นะครับสำหรับหนุ่มสแตมของเรานะครับนักร้องหนุ่มสุดจี๊ดของเรานะฮะควิกแสบรสกุ้งนึ่งมะนาวครับสโลแกนก็คือน้ำยอกต้องเอาควิกโบกแล้วชีวิตจะแสบจี๊ดได้ใจนะครับนี่คุณสแตมอภิวัตรครับ และ หนึ่งท่านสุดท้ายของเราครับ
สวัสดีค่ะ ขวัญอุสามณีนะคะ อรหันต์ควิกแสบรสต้มยำมันกุ้งค่ะ เข้มมันสะใจเวอร์ค่ะ
เข้มมันสะใจเวอร์เลยนะฮะน่าจะถูกใจ นะครับผมนะฮะควิกแสบรสต้มยำมันกุ้งนะครับสโลแกนใช้ชีวิตให้เข้มมันแล้วความสำเร็จที่อร่อยฟินเวอร์จะมาเองนะครับผมนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับเจ็ดอรหันต์แห่งควิกแสบด้วยนะฮะ ที่อยู่กับเราตรงนี้เป็นพรีเซนเตอร์ปีนี้ของควิกแสบแสบเข้าเส้นทั้งเจ็ดรสชาตินะครับชมหน้าทั้งหมดของเรานะครับผมนะฮะแต่ตอนนี้นะครับ มาพูดคุยกันดีกว่าเดี๋ยวขอเชิญนะครับพรีเซนเตอร์ทุกๆท่านนะครับประจำที่นั่งได้เลยเพื่อพูดเพื่อพูดคุยกันนะครับผมนะฮะแต่ละคนนี้ก็มีเรื่องราวชีวิตที่เข้มข้นนะฮะแสบอยู่แล้วนะครับผมนะฮะ เอาละครับเริ่มต้นเลยนะครับกับการถามคำถามเริ่มที่คู่แรกก่อนดีกว่านะครับคู่แรกก็คือคู่ของสองหนุ่มคุณเอิงและคุณเอยจากวง Summer Stop นั่นเองเป็นอรหันต์ควิกแสบรสต้มยำพริกเผานะครับซึ่งบอกได้เลยว่าคู่นี้เนี่ยมีความสามารถมากมายเหลือเกินเป็นฝาแฝดที่หลายคนจับตามองนะครับผมนะฮะรู้สึกยังไงบ้างครับกับการร่วมงานกับควิกแสบแสบเข้าเส้นครับ
ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะครับ
ครับ
ก็คือปลื้มมากฮะที่ที่ควิกแสบ เห็นว่าเออเราเอาเรามาร่วมงานด้วยฮะก็แม่ผมนี่ดีใจเลยเพราะว่าจะเห็นลูกติดตามรถเมล์วิ่งวิ่งในกทมอะไรเงี้ย
อ๋อคือดีใจตรงนั้นนะฮะ
ดีใจมากๆเลยครับ
เหมือนพี่ร่วมค่ายคุณเลยนะครับคล้ายๆ Tattoo Colour เลยนะฮะ
เอาเมื่อกี้เขาพูดงี้อะฮะ
ครับผมความภาคภูมิใจคือพ่อแม่ได้เห็นลูกตัวเองติดอยู่ข้างรถเมล์นะครับผม
อ๋อครับผม
นะฮะ
คือ ได้ร่วมงานกับควิกแสบเราก็ภูมิใจมากๆนะฮะแล้วยิ่งยิ่งเป็นเจ็ดอรหันต์ซึ่งเราตอนแรกเรายังไม่รู้ว่ามีอรหันต์อะไรบ้าง
ครับ ครับ อืม
พอรู้แบบเราเห็นพี่สแตมเราเห็น
ครับ
พี่ไฮอภพรเราเห็นทุกคนเนี้ย
ครับ
รู้สึกว่าโอ้โหเขาระดับอรหันต์จริงๆอ่ะแล้วเราได้มาร่วมโปรเจกต์เนี้ยคือ
ครับผม
ก็หล่อนิดนึงนะฮะก็รู้สึก
นี่หล่อที่หนึ่งนะครับ
จริงต้องบอกว่ามัน
ครับ
เวลาเราทำงานเนี่ยเราเริ่มกันจากสองคนก่อนเอิงเอยทำงานกันในห้องเล็ก
ครับ
ๆ เลยครับ แล้วก็
ครับ
วันหนึ่งค่ายค่าย Small Room เห็นว่างานของเรามันมีมันมีคุณค่าอะไรเงี้ย
ครับ
แล้ววันนี้ Quick แสบก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นคุณค่าในตัวเราก็ต้องขอบคุณ Quick แสบด้วยฮะ
อืมนะครับผมนะฮะอ่ะปรบมือหน่อย
ง้อ
ถามต่ออีกนิดนึงนะถามต่อในเรื่องของการพรีเซนเตอร์ดีกว่านะครับนะฮะถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมครับผมนะฮะยิ่งต้องมาถ่ายทอดความแสบผ่านรสชาติรสต้มยำพริกเผาด้วยนะฮะคิดว่าเราจะสื่อสารยังไงครับผม
เอ่อต้องย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
นานไปไหมครับผม
นานนานนานไปผมยังไม่เกิดนะครับ
ครับผม
ให้คุณเอ๋ยพูดเดี๋ยว
ครับ
เมื่อกี้ถามว่าไงนะครับ
เราจะถ่ายทอดยังไง
เราเราจะถ่ายทอดยังไงใช่ไหม
อ่าถ่ายทอดยังไงเพราะว่ารสชาติควิกแสบเนี่ยออกมาแบบโอ้โหแสบอร่อยมากนะโดยเฉพาะรสของคุณคือเป็นตัวแทนของรสชาติต้มยำพริกเผา
อ่า อ่า
ครับ
ถ้าจะให้พูดถึงความคล้ายกันของควิกแสบรสต้มยำพริกเผากับเอิงเอยเนี่ยมันจะเหมือนกันตรงที่มันไม่ได้มีแค่รสชาติเดียวฮะ
ครับ ครับ
มันจะมีต้มยำด้วยแล้วก็พริกเผาด้วยอยู่ในถ้วยเดียวกัน
ครับ อืม
เหมือนเวลาเราทำงานมีเอิงด้วยแล้วก็เอยด้วยมีไอเดียสองคนอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยอ่าเป็นอย่างนั้น
อื มก็คือเหมาะกับตัวเองเลย
ใช่ก็คิดว่ามันมันน่าจะเข้ากันแหละกับ
ครับผม
เอิงเอยกับต้มยำพริกเผา
ครับผมนะครับ อ่า
ก็เราเราอาจจะเป็นตัวแทนของคน Gen Y ฮะที่
ครับ
โตมาแล้วมีอะไรที่ มีอะไรให้เราทำเยอะจังเลยอะไรเงี้ยมีอะไรให้เราเลือกทำเยอะจังแล้วก็
ครับ ครับ
บางทีก็อาจจะสับสนว่าเราอยากทำอะไรดีอย่างเงี้ยเออเราก็เคยเคยถ่ายรูปเคยเต้นตอนเด็กๆอะไรเงี้ยผมอาจจะเคยไปปีนตึกใบหยกด้วยมือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
ครับ อ่า
แล้วก็
จริงเหรอฮะจริงเหรอครับ
อ่าครับผม
ท่านอื่นแย้งได้นะครับผมด้านหน้าด้านหน้านั่งอยู่เฉยๆแย้งได้นะครับผมตรงนี้นะฮะผมเหงา
กำลังหาจังหวะอยู่ค่ะ
เอาหาจังหวะอยู่ได้ฮะและแทรกได้ตลอดเลยนะครับผมโค้ชฮะเชิญได้เลยนะครับผม
ไม่มีอะไรครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ผมทำความคุ้นชินกับชุดตัวเองอยู่นะฮะ
โอเค ฮะเอาต่อครับเรามาต่อเรื่องข้างหลังกันต่อดีกว่าฮะ
ก็นั่นแหละครับคือเราก็เป็นตัวแทน Gen Y ที่
ครับผม
สุดท้ายเราลองลองทุกอย่างครับ แล้ว
ครับ
เราเราก็รู้ว่าเออเราลองเล่นดนตรีแล้วดนตรีนั่นแหละมันใช่ที่สุดละ
ครับ
ก็ตรงตรงตามคอนเซปต์ของเราฮะตามป้ายนู่นเลยครับ
ครับ
ขยี้ฝันสู่ความสำเร็จครับ
อืม ครับผมนะฮะอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับเอิงเอยด้วยนะครับหนึ่งอรหันต์ของเรานะครับที่มาเป็นคู่ดูโอเลยทีเดียวนะฮะจากวง
ครับ
Summer Stop นั่นเองนะครับผมไปที่อีกหนึ่งหนุ่มครับมาถึงหนุ่มอรหันต์คนต่อไปนะครับผ่านเวทีการประกวดมาแล้วด้วยนะครับชีวิตของเขาก็ผ่านอะไรมามากมายนะฮะจะเป็นใครไปไม่ได้เป็นพระเอกตลกดาวรุ่งนั่นเองนะครับคุณ
ครับ
honethanakorn นะขอเสียงปรบมือให้กับคุณโหนด้วยนะครับ งานของควิกแสบรสอะไรฮะคุณโหนนะครับ
รสหมูสับต้มยำถึงเครื่องหอมยั่วใจครับ
นี่นะครับผมนะฮะรู้สึกไงบ้างครับที่ได้ร่วม
ไม่ต้องไม่ต้องฮู้ได้ไหมฮะ ครับผมข้างหลังแอคจังเลยชุดนี้แอคจังเลย
เอารู้สึกยังไงบ้างกับการร่วมงานกับควิกแสบครับ
ก็ ดีใจนะครับก็ถือว่าจริงๆแล้วผมกับควิกแสบเนี่ยร่วมกันมาตั้งแต่อยู่ในรายการเอ่อเรียลิตี้แล้วครับ
ครับ ครับ
The Comedian Thailand นะฮะพอออกมาก็ได้มีโอกาสร่วมงานนะครับถ้าสมมติว่าเอ่อผมดีใจนะครับที่ครั้งนี้เนี่ยได้ร่วมงานกับควิกแสบอย่างเป็นทางการ
ครับ
แล้วก็กับพี่ๆศิลปินทุกท่านนะฮะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสผมในครั้งนี้ครับ
ครับผมนะฮะก็ได้ร่วมงานแล้วเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับนะฮะสำหรับคุณโหนนะครับได้ข่าวว่าคุณโหนเป็นเจ้าพ่อร้อย
ครับ
take เหรอครับผม
เฮ้ย
จริงป่ะจริงเหรอฮะ
จริงเหรอฮะ ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นนะครับ
เออเขาบอกเป็นเจ้าพ่อร้อย take แต่ว่าเรื่องกินนี่ถ่ายควิกแสบ take เดียวก็ผ่านแล้วเหรอครับจริงเหรอครับ
จริงเหรอฮะ ผมดูดเส้นทีเดียวเปิดยันหูเลยใช่ไหมฮะ
เออ เออนะฮะ
เปิดยันหูเลยครับ
โอ้โหสุดยอดเรียกได้ว่าอร่อยใช่ไหมฮะ
อร่อยมาก
อยากให้อยากให้ใครติดตามรสชาติของเราบ้างสำหรับรสชาติของคุณโหนนะครับรสหมูสับต้มยำ
ก็ผมฝากแฟนๆนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะร่วมกันทานนะครับทาน
ครับ
จริงๆแล้วผมเป็นคนชอบทานควิก โตมากับควิกตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะครับก็ได้มีโอกาสพรีเซนเตอร์ก็อยากให้ชวนชวนชวนแล้วกันฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงๆป้าๆโอ้โหเยอะไปแล้วนะ
ครับ
ทุกท่านดีกว่าครับร่วมกันทานควิกแสบรสหมูสับต้มยำถึงเครื่องหอมยั่วใจผมว่ารสนี้เนี่ยมันครบ
ครับ
มันไม่ใช่หมูธรรมดานะฮะมันเป็นหมูแบบทั้งเปรี้ยวทั้งเอ่อทั้งเผ็ดมันมันกลมกล่อมอยู่ในถ้วยเดียวกันนะครับ
ครับผมนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณโหนธนากรด้วยนะครับ
ครับ
ฝากด้วยแล้วกันหนึ่งรสชาติของเรานะครับผมนะฮะท่านต่อไปนะครับมาถึงอรหันต์บอกเลยว่าศิลปินคนนี้แซ่บมากๆนะฮะมีผลงานโดดเด่นในวงการเพลงอิเล็กทรอนิกส์พ็อปนั่นเองนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้ขอเสียงกรี๊ดกับคุณจีนกสิดิตครับผม
สวัสดีครับ
เป็นหนึ่งในตัวแทนของเราเป็นหนึ่งในอรหันต์นะฮะตัวแทนของควิกแสบรสต้มโคล้งนั่นเองนะครับถามความรู้สึกก่อนเลยรู้สึกไงบ้างครับ
ก็พอรู้ว่าได้อยู่ในแคมเปญนี้แล้วก็แต่ละแต่ละแต่ละรสเนี่ยก็จะเหมือนกับแบบแต่ละรสชาติชีวิตนะคะแล้วก็ตัวเราได้ถูกเลือกมาในประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่อง identity ในเรื่องความเป็นตัวตน
อืม
ก็เลย ยอมค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นรสต้มโคล้งที่ที่กินแล้วกินกิน กินเวลาแบบแห้งๆจะจะดีมากเลยค่ะบอกเลย
อืม
พูดตรงๆค่ะ เพราะเพราะฉันเป็นสาวปาร์ตี้นะคะก็ตามนั้นค่ะ
เออ อืมนะฮะเหมาะเลยเหมาะเลยนะฮะโอ้โหยิ่งสดร้อนๆนะฮะรสต้มโคล้งนั่นเองนะครับถามเกี่ยวกับเรื่องเพลงนิดนึงฮะจีนครับผมคิดว่าบทเพลง Live and Learn นะครับที่ใช้ประกอบภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้เนี่ย ที่เรามีส่วนร้องในครั้งนี้เนี่ยมันสะท้อนถึงความเป็นอรหันต์แสบของตัวเองยังไงครับ
เพลง Live and Learn นี่เป็นเพลงที่ทุกคนจะมักจะคือแบบมีโอกาสน้อยมากที่จะได้แตะแล้วก็มาทำใหม่แล้วก็โชคดีที่พี่บอยกฤษยพงศ์เขาปล่อยให้แบบให้ทาง Quick Quick Sap ได้แบบได้ทำเวอร์ชันใหม่ขึ้นมาพี่บอยก็ทำเวอร์ชันที่เป็นมีความเป็นแบบเจ็ดสิบ electro อะไรอย่างเงี้ยเปรี้ยวมากแล้วก็ให้เด็กรุ่นใหม่อย่างพวกเราไปร้องนะคะ
อืม
แล้วก็แค่นี้ก็เป็นเกียรติแล้ว
ครับ
พูดถึงเนื้อเพลงอีกก็ ก็เข้ากับแคมเปญนี้อีกเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ มันมีหลายสิ่งในชีวิตที่เราต้องเรียนรู้และสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องพร้อมที่จะก้าวต่อไปกับอุปสรรคเหล่านั้นไม่งั้นเราก็จะไม่มีชีวิตที่สวยงามอยู่นะคะตามนั้น
อืมนะฮะและนี่ก็คือคุณจีนกสิดิตนั่นเองนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งในอรหันต์ของเรานะฮะ ใครอยากรู้ว่าความแสบนะครับที่คุณจีนมีคืออะไรฝากติดตามภาพยนตร์โฆษณาได้เลยนะครับผมนะฮะ ท่านต่อไปครับมาถึงอรหันต์ท่านต่อไปควิกแสบรสหมูสับนะฮะบอกได้เลยว่าอันนี้ผมไม่ได้ อะไรนะครับ น้องใหม่พี่มาอยู่ตรงนี้ครับผมฮะอะไรนะน้องใหม่ในวงการ
ฝากเนื้อฝากตัวก่อนนะคะก่อนอื่นเพราะว่าเป็นน้องใหม่ในวงการนะคะค่ะ
ฮะ ครับ ครับผม
หมายถึงพี่ใช่ไหม
ยังไม่ใช่ครับทางด้านหลังก่อนครับ นะฮะเดี๋ยวพี่เราแป๊บหนึ่งนะครับผมนะฮะน้องใหม่ในวงการเป็นศิลปินโอ้โหเขาบอกว่าเป็นศิลปินดูโอที่โด่งดังตั้งแต่ยุค วาย ทู เค จนถึงตอนนี้เพลงฮิตก็ยังถูกเปิดอยู่บนหน้าปัดวิทยุนะครับนะฮะ และตอนนี้อีกหนึ่งอรหันต์ของเรานะครับก็คือคุณจอยไทรอัมคิงดอมนั่นเองครับผม การที่คุณจอยซ์ถูกรับเลือกมาเป็นอรหันต์แสบในครั้งนี้ของควิกแสบนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณควิกแสบที่ให้โอกาสก่อนเลย
ครับ
ที่ให้โอกาสแล้วก็ให้เรื่องราวในชีวิตของจอยเนี่ยได้มีโอกาสถ่ายทอดไปผ่านกับรสชาติของหมูสับควิกแสบรสหมูสับเนี่ย แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นผู้ถูกเลือกให้มาอยู่ในหนึ่งในเจ็ดอรหันต์ครั้งนี้
ครับ ครับผม
ค่ะ
นะฮะขอเสียงปรบมือให้กับคุณจอยด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตัวแทนอรหันต์ควิกแสบหมูสับอร่อยเข้มโดนใจนะครับผมเอาละฮะท่านต่อไป ท่านต่อไป ท่านต่อไปนะครับเราข้ามไปดีไหมฮะ ครับผมท่านต่อไปนะครับเป็นราชินีลูกทุ่งที่แซ่บเผ็ดจี๊ดตลอดกาลนะครับตัวแทนควิกแสบรสต้มยำกุ้งคุณไฮอาภาพรนครสวรรค์ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ จริงๆแล้วต้องกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ เปิดโอกาสให้จริงๆแล้วพี่ไฮกับ
ครับ
ตอนนั้นยังไม่เป็นควิก
ครับ
ตอนนั้นยังใช้คำว่าไวๆ
ครับผม
พอมาเป็นควิกเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้เอง เพราะพี่กับไวๆนี่สนิทกันมานานมาก
ครับ
สนิทกันตั้งแต่พี่เป็นเด็กๆแล้วจนพี่มาสู่วงการพี่ก็ยังไปขายอยู่หลังเวทีให้นักดนตรีแดนเซอร์ทุกคนได้กินพี่รวยกับเขามานานมากแล้วนะ
อืม ครับผม ครับผม โอ้โห
จริงๆรวยกับเขามานานมากไม่ถึงร้อยปีมั้ง
รวยมานานแล้วประมาณร้อยกว่าปีใช่ไหมพี่
นานไปก็คือก็ขอบคุณมากนะคะที่ที่เปิดโอกาสให้ให้ได้มีโอกาสได้มา
ครับผม ครับ
present ตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ก็ ถ้าอยากลองว่าชีวิตจัดจ้าน
ครับ
ถึงใจ
ครับ
เผ็ดแสบขนาดไหน
อืม
คุณต้องลอง คุณไม่ลองคุณจะคุยกับใครเขาไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
อ
อืมื
มนะฮะสุดยอดจริงๆ
อืม ค่ะ
ถามเรื่องโฆษณาเลยดีกว่านะฮะว่าโฆษณาชิ้นนี้เนี่ยจะสร้างความประทับใจให้กับคนดูยังไงบ้างครับพี่ไฮครับ
ค่ะ สร้างความประทับใจพี่ไฮก็ พอ
ความคิดเราเปลี่ยนไปเลย
ก็ถึงเวลาก็ต้องเอาทุกอย่างครับ ก็
นะฮะ
ครับผม
เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนคุณสแตมนะฮะเป็นตัวแทนของรสกุ้งนึ่งมะนาว
ถูกต้องครับแสบจี๊ดได้ใจครับ
นะครับ อ่าเหมาะกับตัวเองยังไงฮะคุณสแตมครับ
เขาบอกว่า เขารู้สึกว่าผมเนี่ยต้องผ่านอุปสรรคมาเยอะมากนะครับ
อืมอืม
ผ่านอะไรมามากมายแล้วก็
ครับ
ยังสามารถที่จะ ทำงานต่อไปได้นะครับก็เขาบอกว่า
อืม
ความหมายของกุ้งนึ่งมะนาวจริงๆแล้วมันคือหนามยอกให้เอาควิกบ่ง
อ่า
อ่าคือเมื่อชีวิตเจอเรื่องดราม่าหรือว่าเจอเรื่องเศร้าเจอเรื่องที่ทำให้เราเจ็บปวดใจเนี่ย เราก็ต้องเอาเรื่องเหล่านั้นน่ะมาเป็นพลัง
ครับ
ในการต่อสู้ต่อไปเอามาใช้เขียนเพลงเอามาใช้ร้องเพลงหรือว่าถ้าเปรียบง่ายๆก็ เอารสชาติเผ็ดๆรสชาติเปรี้ยวๆเนี่ย มาทำให้ไอ้ความเจ็บปวดของชีวิตเนี่ยมันหายไปครับ
ครับผมสุดยอดเลยครับผมขอเสียงปรบมือให้กับคุณสแตมอภิวัตด้วยครับ
ครับผม ขอบพระคุณมากครับ
ลองเอามาใช้ดูความแสบจี๊ดนะครับผมนะฮะและท่านสุดท้ายของเราอรหันต์คนสุดท้ายนะครับควิกแสบรสต้มยำมันกุ้งเข้มมันสะใจนะฮะก็หลายคนก็ได้เห็นภาพยนตร์โฆษณาของเธอไปแล้วนะครับเรียกได้ว่าเปิดตัวท่านแรกเลยนะฮะบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมกับควิกแสบรสชาตินี้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณขวัญอุสามณีนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นางเอกสาวผู้มากความสามารถนั่นเองนะฮะมาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องผ่านอะไรที่โอ้โหแสบๆมาเยอะนะฮะประสบการณ์เยอะเลยทีเดียวนะครับถามความรู้สึกฮะรู้สึกไงบ้างครับคุณขวัญครับได้ร่วมงานกับควิกแสบ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ อย่างอย่างตอนแรกที่ขวัญได้รับข่าวดีจากคุณแม่อะค่ะ
ครับ
คุณแม่ก็ยังไม่ได้บอกอะไรขวัญแบบตรงๆอะค่ะ แค่บอกเกริ่นๆว่าแบบเนี่ยมีมีโฆษณาชิ้นหนึ่งมาเขาอยากจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วขวัญก็ได้มาเจอกับคุณพี่เขาซึ่งเป็นการพูดคุยเฟ้นหาที่นานมาก แล้วก็ ยิ่งเราพูดยิ่งเรายิ่งเราได้คุยเราเหมือนกับเราได้ทบทวนชีวิตเก่าๆของเราอะค่ะ
ครับ
เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมชีวิตเราผ่านมามันดราม่าขนาดนี้เนี่ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มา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 ยินดีร่วมด้วยกับคอนเซ็ปต์ที่พี่เขาบอกว่า เราต้องเป็นหนึ่งในเจ็ดอรหันต์นะขวัญก็แบบเฮ้ยเราจะโชคดีได้เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ เราก็รู้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราพี่เขาคงไม่ได้เล็งเห็นความสำคัญของเราหรอกอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราที่เราพูดไปเนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องราวในชีวิตเราที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ เราก็ไม่ได้คิดว่าชีวิตเราจะน่าสนใจหรือว่ามีเรื่องราวอะไรที่มันจะมีความสำคัญขนาดนั้น
อ่างั้นพูดมาขนาดนี้เดี๋ยวถามเลยดีกว่าบทพิสูจน์นะครับในเรื่องชีวิตของขวัญครับนะฮะของคุณขวัญนะครับผมเข้มข้นเหมือนกับรสชาติต้มยำมันกุ้งยังไงฮะลองลองเปรียบเทียบได้ไหม
ค่ะ เออน่าจะเป็นเรื่องราวที่ขวัญอยู่ในวงการนี้มาตั้งตั้งแต่เด็กสามขวบอะค่ะ
ครับ
จนถึงทุกวันนี้ก็เป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะพี่
ครับทำไมทำไมฮะนะ
ของเขายี่สิบสี่พี่เป็นพี่เขาปี
อ๋อปีเดียวพี่ปีเดียว
ก็บอกแล้วเราเป็นเพื่อนกันเป็นวัยเดียวกัน
ครับ ครับผม
สนิทกัน
เออนะขอขอท่าขอท่าแสบใหม่อีกทีสิฮะอาจารย์ขอ
ค่ะ
ฮะ
ท่าแสบใหม่อีกทีสิครับ
อือหือ จะดีเหรอ่ะ
<laughs> จะดีเหรอ ครับเออนะฮะก็
ค่ะ
เรียกได้ว่ายาวนานผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะ
เออถึงถึงไหนแล้วคะ
ผ่านประสบการณ์มาตั้งแต่เด็กใช่ไหมฮะยี่สิบสามปี
ไอ้ยี่ยี่สิบยี่สิบสี่ปีใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่ปีอ่ะ
ใช่ยี่สิบสี่ปีที่เราอยู่ในวงการบันเทิงมาเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายกับการที่ ที่เราจะอยู่ยังไงให้คนเขาจดจำเรา แล้วก็ให้เราอยู่ได้ไม่ต้องมากขึ้นก็ได้ค่ะ แต่ว่าขอให้อยู่ที่เดิมแล้วคนที่อยู่รอบเขาได้รับชมเนี่ย เชื่อในในการที่เราได้รับบทสวมเป็นคนคนนั้นค่ะ
ครับผมนะเอาละเป็นอีกหนึ่งอรหันต์ของเราที่มีเรื่องราวดีๆนะครับจากทั้งหมดนะฮะหนึ่งถ้วยหนึ่งสัจธรรมจากเจ็ดอรหันต์แสบผมเชื่อว่าใครได้ติดตามชมภาพยนตร์นะครับที่กำลังจะได้ชมกันเร็วๆนี้รับรองว่าจะได้เรื่องราวดีๆจากทั้งเจ็ดอรหันต์ของเราอย่างแน่นอนนะครับผมนะฮะแน่นอนครับพวกเขาผ่านมาด้วยความที่ความพยายามนะฮะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะครับแล้วก็มีเพื่อนคู่ใจอย่างควิกแสบแสบเข้าเส้นนี่แหละนะฮะที่ คอยเตือนใจว่าทุกคนอย่าหยุดท้อนะฮะดังนั้นเราต้องยืนหยัดนะฮะให้เหมือนกับรสชาติจี๊ดจ๊าดของควิกแสบแสบเข้าเส้นที่เรารับประทานกันนั่นเองนะครับและวันนี้ฮะศิลปินดาราที่เป็นเจ็ดอรหันต์ของเราในวันนี้นะครับจะมีเพลงพิเศษมามอบให้กับทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะจะมีเพลงพิเศษนะครับเดี๋ยวขอเชิญศิลปินทุกท่านนะครับเตรียมตัวนิดนึงนะครับเป็นเพลงนะครับที่น่าจะเหมาะกับตัวตนของทุกท่านนะครับที่ผ่านอุปสรรคต่างๆมานะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องราวดีร้ายต่างๆจนมายืนอยู่สง่าแบบนี้นะครับและเป็นที่ยอมรับของสังคมนะครับเพลงนั้นก็คือเพลงอะไรฮะที่บอกไปเมื่อกี้จำได้ไหมครับ เพลงอะไรฮะ Live and Learn นั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับขอ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ควิกแสบแสบเข้าเส้นนะครับเจ็ดรสชาตินะครับเป็นควิกแสบครับของเรานะฮะที่อร่อยแสบทุกรสชาติจริงๆนะครับบอกได้เลยว่าปีนี้นอกจากเรื่องราวดีๆที่เราได้ รับชมกันแล้วนะครับผ่านสื่อต่างๆและยังได้ข้อคิดแง่คิดดีๆด้วยนะฮะจากควิกแสบแสบเข้าเส้นนะครับขอบคุณคุณโหนนะครับท่านต่อไปคุณจีนกสิดิตครับผมครับ